สาย Honda นะคะ ออปชั่นล้นๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดคลิปนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ S Center Car ระยองนะคะ เกฟจะมารีวิว Civic RS นะคะ 1.5 Turbo ตัวท็อป เปิดมาด้วยโฉมหน้าของเขากันเลยดีกว่า มาที่ไฟเลย ไฟนะคะเป็น Daytime Running Light มาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ LED นี่กระจังหน้าของเขานะคะ จะมีโลโก้ Honda เป็นโครเมียมคมๆแบบนี้ตัดกับสีดำนะ เพื่อให้ตัดกับสีเงินอีกทีหนึ่งความลงตัวของมัน สีนี้เป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุดเลยนะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ซ้ายขวา ห้องเครื่องนะคะ เครื่อง 1.5 เทอร์โบค่ะ บอกเลยว่าบิดสนุกเลยคันนี้น็อตยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ เป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะ เราไม่ได้เปลี่ยนเลยนะสักชิ้น ในส่วนของด้านข้างนะคะ มาที่ล้อกันเลยดีกว่า ล้อนะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 18 ตัดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะ two-tone ขาวดำสวยๆ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาที่ไฟเขาเลยเป็น LED เต็มระบบรูปตัว C แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้เป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้ RS ตรงนี้สีแดงชัดๆเลย สปอยเลอร์หลังมาพร้อมนะคะ ในส่วนด้านในนะคะ ตกแต่งเป็นสีดำนะคะทะมึนแบบนี้เลย มีโครเมียมมาให้เล็กน้อย insert ลายไม้น้อยๆ มาเลยแบบนี้ อ่ะ หน้าจอเขาให้มาถึง 7 นิ้วครึ่งนะคะ มี Navigator ให้มาด้วยนะ เป็น Navigator ของโรงงานนะคะ แบบนี้เลย สัมผัสนะ เป็นรุ่นสัมผัส สามารถลิงก์กับโทรศัพท์ได้บลูทูธได้ ฟัง FM ได้ค่ะ ระบบแอร์นะคะ จะเป็นระบบอัตโนมัติ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ที่เก็บของก็จะให้มาเยอะหน่อย นี่สามารถใส่น้ำใส่กุญแจเป็น smart key นะคะ ถือไว้แล้วก็สตาร์ทรถแบบง่ายๆได้เลย ที่ของเขาก็จะกว้างขวางเบาะปรับเป็นไฟฟ้านะ ปรับง่ายๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าสะดวกสบายตามสไตล์ Honda เขาเลย สวยหรูและดูแพงเบาะเป็นเบาะหนังนะ ใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ อีกเช่นเคยแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากโปรโมชั่น S Center Car ระยองนะคะ ออกรถ 99 บาท มีรับประกันภายหลังอีก 90 วัน หรือเลือกส่วนลดสูงสุดถึง 20,000 บาท ขับฟรี 3 เดือนนะคะ แล้วพบกันค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่ S Center Car นะคะ